สวัสดีครับวันนี้วันที่ 18 กรกฎาคมก็จะมา อัปเดตอาการนะฮะ เพราะว่า นี่ย้ายออกมาข้างนอกแล้ว แล้วก็เริ่มเดินได้ 3 วันละ ซึ่งวันนี้ก็เริ่มเดินได้คล่องแล้วนะฮะ แล้วก็วันนี้ว่าจะอาบน้ำสระผม เพราะว่าดูผมเนี่ย ก็คือตั้งแต่แบบ เข้าห้อง ICU ตั้งแต่อะไรก็คือแบบ ไม่ได้สระเลยอะ มันแบบไม่ไหวละ วันนี้ต้องเคลียร์ แล้วก็ อาการต่างๆเริ่มดีขึ้นหมดแล้ว เดี๋ยววันนี้อาจจะได้ถอดสายออกซิเจนนะฮะ ก็ ไปอาบน้ำดีกว่า โอเคครับ ตอนนี้ก็เคลียร์ร่างกายมาเรียบร้อยแล้ว คือโกนหนวด แล้วก็สระผมเรียบร้อยนะ รู้สึกแบบสดชื่นมากเลยวันนี้ ก็ ตอนไปสระผมตอนอะไร ตอนแปรงฟันไม่เท่าไหร่ ยังไม่ค่อยเหนื่อย แต่พอเริ่มสระผมเนี่ยคือแบบ <sighs> โคตรเหนื่อยเลย แต่ว่าออกมานั่งพักมันก็โอเค ขึ้นเยอะเลย นะฮะ ก็ วันนี้มาอัปเดตประมาณนี้แหละ ซึ่งวันนี้ก็ ไม่น่ามีอะไร นะฮะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวจะมาถ่ายเพิ่มให้ดูแล้วกัน safe ๆครับทุกคน สู้ๆ บ๊ายบาย